ที่พี่ให้ท็อปจอดรถอะ พี่มีอะไรสนุกสนุกอยากเล่นกับท็อปอะ
เล่นสนุกสนุก เล่นอะไรอะพี่
ทำเป็นไม่รู้ไปได้
เล่นกันบนรถเลยเหรอพี่
อืม ก็บนรถเนี่ยแหละ พี่ว่า เราสองคนน่ะ ควรที่จะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะ ท็อป รอบเนี้ย พี่ขอแบบ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้พี่หน่อยนะ พี่ชอบอะไรที่มันแบบตื่นเต้นเร้าใจอะนะ จัดให้พี่หน่อย
งั้นท็อปไม่เกรงใจแล้วนะ
โอ๊ย สุดยอดเลยอ่ะ โอ๊ย ตรงนั้นนี่
แหวน
อ่ะพี่แบงค์
เป็นไงบ้างช่วงเนี้ย ลูกค้าเยอะหน่อยนะเหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อยเลยจ้าแล้วพี่แบงค์อ่ะเหนื่อยมั้งไหม วันๆอ่ะแหวนเห็นแต่พี่แบงค์อ่ะวิ่งไปหาลูกค้าทางนู้นทีทางนี้ที
ก็เหนื่อยนะแต่ก็ต้องสู้ แต่ได้แหวนมาทำงานด้วยก็แบ่งเบาภาระพี่ไปเยอะเลยนะ
จ้า พี่แบงค์แหวนขอบคุณพี่แบงค์มากเลยนะที่ดูแลแหวนเป็นอย่างดี และอีกอย่างพี่แบงค์อ่ะก็ไม่เคยรังเกียจคนอย่างแหวนเลยทั้งที่อดีตของแหวนที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
โธ่แหวนไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ไม่มีใครหรอกที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนก็ต้องมีบาดแผลกันทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดแหวนมาอยู่กับพี่เราก็เริ่มต้นใหม่นะ สร้างครอบครัวไปด้วยกัน แหวนเนี่ย ก็มาช่วยดูแลธุรกิจ ตอนเนี้ย ธุรกิจพี่หลายอย่างเลย โอเคไหม
จ้ะ
เออ พี่ลืมบอกแหวนไป จะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งนะมาทำงานที่ร้าน น้องคนนี้นิสัยดี เป็นรุ่นน้องตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกัน พี่รักมันเหมือนน้องแท้ๆเลย อีกอย่าง ถ้ามาทำงานที่ร้านจะได้ช่วยงานแหวน
เอาแล้วรุ่นน้องของพี่จะมาเมื่อไหร่อะจ๊ะ
เห็นบอกว่าใกล้จะมาถึงแล้วนะ สงสัยก็จะถึงแล้วแหละ
สวัสดีครับพี่
นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำมาพอดีเลย ท็อป นี่แฟนพี่ ชื่อพี่แหวน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้ะ
ท็อป มาทำงานที่ร้านพี่ ก็เช็คของยกของปัดกวาดทำความสะอาด ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ท็อปไหวไหม
ได้พี่ ตอนนี้ท็อปตกงานอยู่ อะไรที่พอทำได้งานหนักหรืองานเบาเนี่ยท็อปสู้ได้หมดเลยพี่ ไม่มีเกี่ยง
เออท็อป เอาแบบนี้ดีกว่า ท็อปมาจากต่างจังหวัดเหนื่อยๆเดี๋ยวพี่จะพาไปดูห้องพัก แต่ว่าห้องมันไม่ใหญ่นะ ท็อปอยู่ได้หรือเปล่า
อยู่ได้สิพี่แบงค์ ไม่ว่าจะห้องเล็กหรือห้องใหญ่เนี่ย ขอแค่ท็อปได้มีที่ซุกหัวนอนก็พอแล้วพี่
โอเคงั้นตามพี่มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ อ๋อ ได้ครับ ไปตอนนี้เลยใช่ไหมครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับ
พี่แบงค์ใครโทรมาเหรอ
เสี่ยวุฒิโทรมา ให้พี่เนี่ยไปดูงานด่วน ยายฝากแหวน ช่วยดูแลท็อปด้วยนะ พาไปดูห้องพัก ขาดเหลืออะไรก็บอกพี่
ได้จ้ะ พี่แบงค์ก็รีบไปรีบกลับนะ
ครับ ท็อปตามสบายนะ
ท็อปจ๊ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูห้องพัก
ได้ครับ เป็นไรไหมพี่แหวน
พี่ไม่ได้เป็นไรอ่ะ แค่เวียนหัวนิดหน่อย สงสัยจะนอนไม่พอ
ครับ
เออท็อป ท็อปมีแฟนยังอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีอ่ะพี่
ดีเลยอ่ะ
ดียังไงอ่ะ
อยากมีแฟนปะ
พี่แหวนพูดอะไรอ่ะพี่
ก็พี่ถามอ่ะ อยากมีแฟนหรือเปล่า ท็อปรู้ตัวปะ ว่าท็อปอะน่ารักมากเลยนะ
ผมเนี่ยนะ
พี่แพ้ผู้ชายผมยาวอะ แล้วก็ผู้ชายเซอร์ๆแบบเนี้ยสเปคพี่เลย
ไม่ดีมั้งพี่
ท็อป
พี่
ท็อปช่วยอะไรพี่หน่อยได้ปะ
อะไรอะครับ
คือว่าช่วงเนี้ย พี่แบงค์เขาทำงานหนัก แล้วก็ไม่ค่อยทำการบ้านเลยอ่ะ พี่อยากจะให้ท็อปอ่ะ ช่วยพี่ได้ผ่อนคลายบ้าง ตอนเนี้ย มันแห้งหมดแล้วอ่ะท็อป ช่วยพี่หน่อยนะ นะ
เออ พี่แหวนอย่าล้อเล่นเลยครับ ไม่ดีมั้งพี่
ไม่ดียังไงล่ะตอนเนี้ยเราก็อยู่กันสองคน อีกอย่างพี่แบงก์ก็ไม่อยู่แล้วด้วย นะท็อปช่วยพี่หน่อยนะ ท็อป เป็นของพี่เถอะนะ เด็กน้อย ถ้าทำไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้
เออ
เดี๋ยวรอบเนี้ย ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ส่วนรอบสองอ่ะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปที่ห้อง พี่รู้สึกว่า พี่อยากกินหญ้าอ่อนซะแล้วสิ ท็อป
ครับพี่แหวน
เมื่อกี้ลูกค้าโทรมาบอกให้พี่ไปส่งของอ่ะแต่พี่ขับรถไม่เป็น ท็อปขับรถไปให้พี่หน่อยสิ
แล้วพี่แบงค์ไปไหนอ่ะปกติก็ไปส่งกับพี่แหวนนี่
พี่แบงค์เขาไปคุยงานกับลูกค้าช่วงเนี้ยแกยุ่งๆ ท็อปก็ขับรถให้พี่หน่อยสิ ลูกค้ารอนานแล้วนะ
ได้ครับพี่ เอาไหนบ้างครับ
อ๋อ นั่นน่ะ ข้าวสาร5 กระสอบ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปรอที่รถนะ
พี่แหวน ให้ท็อปจอดรถทำไมนะพี่ ท็อปต้องรีบเอาของไปส่งนะ
เอาหน้าท็อปของอ่ะค่อยไปส่งเอาก็ได้ที่พี่ให้ท็อปจอดรถอ่ะเพราะว่าพี่อ่ะอยากจะเล่นสนุกสนุกกับท็อปไงล่ะ
เล่นอะไรอะพี่สนุกสนุก
ก็เล่นแบบที่เคยเล่นกันยังไง
พี่แหวน เดี๋ยวถ้าเกิดพี่แบงค์มาเห็นเข้าเนี่ย ผมซวยนะ
โธ่ท็อปพี่แบงค์เขาจะมาเห็นได้ยังไงนี่เราสองคนอยู่ข้างนอกนะและอีกอย่างพี่แบงค์อ่ะมัวแต่ทำงานเขาไม่สนใจอะไรพี่หรอกแล้วเนี่ยอีกอย่างพี่ว่าบรรยากาศแถวเนี้ยมันดีดีอ่ะ
ผมว่าพี่แหวนเนี่ย น่าจะติดใจวัยรุ่นอย่างท็อปซะละมั้ง อย่างว่าเนาะของเก่าๆแก่ๆที่บ้านเนี่ย มันจะไปอร่อยเด็ดสู้ท็อปได้ยังไงแล้ว จะทำบนรถเลยเหรอพี่
ก็บนรถเนี่ยแหละท็อป ท็อปพี่ว่าเราสองคนน่ะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ดีนะแล้วอีกอย่างพี่ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจอ่ะท็อปรอบเนี้ยจัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเอาแบบเน้นๆให้พี่หน่อยนะนะ
จะว่าไปเนี่ย พี่แหวนก็ยังอวบยังอันแล้วก็ยังเนื้อแน่นอยู่เลยนะครับ งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ ขอหม่ำเลยแล้วกัน
ท็อป
พี่
อ่ะ
อืม
ตรงนั้นแหละอ่ะใช่เลยอ่ะไอ้อ๋อ
พี่แหวนจะเสร็จแล้วพี่
เอ้าทำไมรถคันนี้โยกได้ ทั้งที่ไม่ได้ติดสตาร์ท เฮ้ย นี่มันรถเรานี่นา ใครขับมา แหวนก็ขับไม่เป็น หรือว่าท็อปขับมา
อ๋อ โอ๊ย สุดยอดเลยอ่ะ โอ๊ย ตรงนั้นนี่
แหวน เปิดประตู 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 แหวน ท็อป มันหมายความว่ายังไง
เออ พี่แบงค์ผมอธิบายได้นะเว้ยพี่
ยังกล้าอธิบายอีกเหรอ จับได้คาหนังคาเขาขนาดเนี้ยกลางวันแสกๆมาแอบเซิงกันบนรถ ทุเรศ แหวน ช่วยอธิบายให้พี่ฟังหน่อย มันคืออะไรอะแหวน
ก็วันเนี้ยแหวนกับท็อปอ่ะกำลังจะไปส่งของ แล้วอยู่ๆอ่ะ ท็อปมันก็จอดข้างทาง มันมีอารมณ์อ่ะแล้วมันก็ทำเหมือนอย่างที่พี่แบงค์เห็นนั่นแหละ
พี่แหวน ทำไมโยนความผิดให้ผมคนเดียวอ่ะ พี่เองไม่ใช่เหรอบอกให้ผมจอดรถตรงเนี้ย บอกอยากเปลี่ยนบรรยากาศที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ ฮะ แล้วก็บอกว่าพี่แบงค์เนี่ย ทั้งแก่ทั้งเก่า อยากจะกินหญ้าอ่อนแบบผม ไม่ใช่เหรอ ฮะ และก็ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงบ้าน พี่บอกจะพาผมไปดูห้องแล้วก็ลากผมขึ้นไปบนเตียงอ่ะมันก็พี่ไม่ใช่เหรอ พี่อ่อยผมเองนะเว้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ก็มันเรื่องจริงอ่ะ
ฉันบอกให้หยุด
หยุด ไม่ต้องทะเลาะกันทั้งนั้นแหละ ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก มันก็พอกันทั้งคู่ แหวน ทำไมแหวนทำแบบนี้กับพี่ ช่วยบอกพี่หน่อยสิ พี่ผิดตรงไหน
อยากรู้ความจริงใช่ไหม ได้ ก็เป็นเพราะพี่แบงค์นั่นแหละทำแต่งานอ่ะการบ้านไม่เคยทำ แหวนสะกิดพี่อะไรอ่ะพี่ก็นิ่งก็เฉยอ่ะ แหวนเป็นคนมีความรู้สึก แหวนก็แค่อยากจะหาความสุขให้ตัวเองแค่นั้นเองอ่ะ
อ๋อ พี่ผิดใช่ไหมแหวน ที่พี่ทำแต่งาน เพื่อสร้างครอบครัว ให้แหวนมาอยู่ด้วย ดูแลกิจการ ถ้าแหวนคิดว่าพี่ไม่ทำการบ้านให้แหวน แหวนชอบแบบนั้นใช่ไหม งั้นแหวนก็ไปอยู่กับท็อป ท็อปก็เหมือนกัน ท็อปเป็นน้องที่พี่รัก เห็นว่าตกงาน ให้มาอยู่ที่ร้านด้วย ช่วยทำมาหากิน พี่ให้ที่พักอาศัย พี่ไม่คิดเลยนะว่าท็อปเนี่ย จะหักหลังพี่ได้ ท็อปก็รู้ ว่าแหวนเนี่ย เป็นแฟนพี่ แต่ก็ช่างเถอะ มันก็พอกันทั้งคู่นั่นแหละ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าแหวนต้องการคนทำการบ้านนะ งั้นก็ไปอยู่กับท็อป แล้วก็เก็บข้าวของออกจากบ้านพี่ ส่วนรถคันนี้ พี่จะไม่ใช้ต่อ มันสกปรก พี่จะเอาไปบริจาค ส่วนแหวนกับท็อป จะไปทางไหนก็ไป โชคดีนะ
พี่แบงค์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  โอ๊ย